ไอ้เหี้ยกระสุนเออลูกเดียว เออ
Our strength is high. Break enemy lines with full force.
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
โอ้ยแฟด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 เหี้ยมากแฟดเหี้ยมากแฟดได้เหี้ยมากแฟดแต่ละตัว
โอ้ ย แอดอะไรเยอะแยะวะเฮียอ๋อล้มเลย
แฟดได้เหี้ยมากไอ้เหี้ยแต่ละตัว
จริงจริงจริง
วางกระสุนได้ไหมแถวนี้วางกระสุนได้ไหมสักที่หนึ่งบนหลังคาก็ได้ตรงนี้
วางแล้ววางแล้ววางแล้ววางแม่งกลางเลนเนี่ย
อื้อหือมันกินเข้าไปในดวงตา
โอ้เหี้ยแฟดอะไรนักหนาไอ้สัตว์ขอเหอะ
โอ้ยแฟนอีกแล้ว
โอ้ยไอ้สัตว์มองไม่เห็น เอาเอาไหม ตายเออ นะสวยไปนะ โอ้แฟดเหี้ยอะไรนักหนาโอ้กูแสบตาโอ้ย รักษากูตาตากูตากูบอดหมดแล้ว
Smoke screen incoming.
ตากูบอดหมดแล้วบอด รักษาตากู แสบตา เฮ้ยเฮ้ย แฟดเยอะนะมึงเนี่ยพวกมึง